สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ ในเรื่องการทำการตลาดออนไลน์บน Facebook นะครับ สำหรับคอร์สนี้ผมตั้งใจจะทำขึ้นมาให้การเรียนรู้ของคนที่สนใจเกี่ยวกับการทำโฆษณาบน Facebook เนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น สามารถเรียนรู้อยู่ที่ไหนก็ได้ สามารถแบ่งเวลาเข้ามาศึกษาแล้วก็ เรียนรู้ทำตามได้ง่ายขึ้น เราออกแบบรูปแบบคอร์สมานะครับ ท่านสามารถเข้าเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ basic ไปถึงระดับขั้น advance เลย แล้วสิ่งที่ท่านจะได้รับในคอร์สนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าจากที่ท่านไม่รู้ว่า Facebook การทำการตลาด Facebook หรือการลงโฆษณา Facebook คืออะไร ท่านจะได้รู้จักเกี่ยวกับข้อมูลการทำโฆษณาบน Facebook แน่นอน และอีกสิ่งหนึ่งท่านจะได้เข้าใจในเรื่องของการทำ ad หรือการสร้างแคมเปญหรือและการสร้างโฆษณาในรูปแบบไหนที่มีประสิทธิภาพเพื่อคาดหวังให้กลุ่มลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ทักเข้ามาสนใจสินค้าของเรา แล้วก็ มีโอกาสที่จะติดต่อค้าขายส่งสินค้าแล้วก็ปิดการขายได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นที่ท่านจะเข้าไปเรียนรู้ในคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมและสิ่งที่ท่านจะต้องมีนะครับเพื่อที่จะ เตรียมตัวแล้วก็สามารถเรียนรู้เนี่ยนะครับแล้วก็ทำตามในคอร์สได้นะครับเรามาดูกันก่อนว่าสิ่งแรกเนี่ยท่านจะต้องมีอะไร นั่นก็คือท่านจะต้องมีบัญชี Facebook บัญชี Facebook เนี่ยผมคิดว่าทุกท่านคงมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่มีสามารถเรียนรู้วิธีการสมัครได้ ซึ่งไม่ยากเลยนะครับผมก็ได้เตรียมชุดวิดีโอไว้ให้ละ อย่างที่2นะครับอย่างที่2ก็คือ เราจะต้องมีบัญชีสำหรับการลงโฆษณา นะครับสำหรับการลงโฆษณานะครับ ทีนี้การลงโฆษณาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีนะครับเราก็จะต้องเตรียมอะไรเตรียม บัตรนะครับบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ได้ที่สามารถตัดการ ขาย ตัดเงินในออนไลน์ได้ ถ้าท่านใดไม่มี2บัตรนี้เราจะแนะนำให้ท่านใช้แอป True Money แล้วเปิดการใช้งานยังไงผมก็จะมีวิธีแนะนำให้ท่านนะครับ เมื่อเรามีบัญชีโฆษณาแล้วแต่ใช่ว่าเราจะลงโฆษณาได้นะครับ อย่างต่อไปสิ่งที่ท่านจะต้องมีนั่นก็คือแฟนเพจหรือหน้าร้านบนออนไลน์ของเรานั่นเอง Facebook จะแยกบัญชีเป็น 2 ในรูปแบบนะครับ ก็คือเป็น Facebook เมื่อเราเข้ามาเป็นสมัครสมาชิก Facebook เนี่ยเราจะมีเป็นบัญชี Facebook ส่วนตัวนะครับ อันนั้นเราก็จะใช้ในการพูดคุยโพสต์เรื่องราวอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวเราหรือชีวิตประจำวันอะไรแล้วหรือสิ่งที่เราชอบอันนั้นเป็นในรูปแบบของการ แชร์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะมาทำการค้าเราจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องใช้บัญชีที่เป็นในรูปแบบของสร้างแฟนเพจขึ้นมาให้เป็นร้านค้าทำไมเพราะว่า มีความเป็นหน้าร้านมีความเป็น ในรูปแบบของการจัดการที่ได้หลากหลายมากกว่า บัญชีส่วนตัว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะลงโฆษณานะครับ มันจะต้องผูกกับแฟนเพจนั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดยังสร้างไม่เป็นแล้วยังไม่รู้ว่าทิศทางหรือว่าแนวทางจะต้องสร้างยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในคลาสนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องมีนั่นก็คือบัญชี Line Official บัญชี Line Official จะทำหน้าที่ในการเก็บฐานข้อมูลลูกค้าให้กับตัวท่านเอง เวลาท่านมีลูกค้าเนี่ย เข้ามาทักสนใจสินค้าติดต่อถามราคาพูดคุยปรึกษาอะไรเบื้องต้นนะครับ Line Official เนี่ยถ้ามีลูกค้าติดต่อหรือทักเข้ามาเนี่ย จะทำหน้าที่ในการเก็บ list หรือเก็บฐานลูกค้าให้กับตัว ท่านเนี่ยได้ดีมากนะครับ และทีนี้เราสามารถออกแบบสร้างปุ่มเมนูแล้วก็ สร้าง เมนูต่างๆเนี่ยเพื่อให้คนที่เข้ามาเป็นเพื่อนใน Line Official ของเราเนี่ยสามารถกดเรียนรู้สอบถามหรืออยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสินค้าเบื้องต้นเนี่ยเขาสามารถ กดเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผมคิดว่า ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้เป็น step ตาม step ตามที่ผม ได้จัดเตรียมคอร์สไว้ให้กับทุกท่านในคอร์สออนไลน์การเรียนรู้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สิ่งที่ท่านจะได้รับในคอร์สนี้ถ้าท่านได้เรียนตามข้อมูลที่ผมได้แนะนำในคลาสนะครับ นั่นก็คือท่านจะสามารถลงโฆษณา Facebook เป็น แล้วท่านก็สามารถมีลูกค้าที่จะเข้ามาเป็นลูกค้ารายใหม่ นะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านเนี่ยสามารถ ขายสินค้าได้นะครับ หรือมีโอกาสพบเจอลูกค้าสนใจที่อยากจะเข้าพัฒนาจากเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค แล้วก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ จากที่ท่านไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ท่านมั่นใจได้ถ้าท่านได้ศึกษาแล้วก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปตามบทเรียน ท่านจะสามารถมีความรู้เพิ่มเติมที่มากขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็พบกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ